นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง บทพิศวาสรักษาใจ ตอนที่สามสิบ ตอนจบ แม้ผู้ร้ายอย่างดีนจะเข้าไปอยู่ในตารางแล้ว แต่มันยังคงต่อสู้คดีไปตามบทบาทของมัน คริสโตเฟอร์มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับเจสซี่ เพื่อให้หล่อนนำเงินนั้นไปตั้งตัว และจับเซ็นสัญญาว่าจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเขาอีกตลอดชีวิต ซึ่งเจสซี่ก็ยอมตกลงโดยดี โดยไม่มีข้อแม้ แม้จะเสียดายวันเวลา และเสียดายคริสโตเฟอร์ แต่จะโทษใครได้เล่าในเมื่อเธอคิดร้ายกับเขาก่อน แม้จะให้การว่าหล่อนถูกบังคับก็ตามที ส่วนคริสติน่าก็ยกครอบครัว เดินทางมาที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อมาสู่ขอลูกสะใภ้ บิดาและมารดาของน้ำผึ้งต้อนรับขับสู้ฝ่ายของคริสติน่าเป็นอย่างดี ไม่คิดเลยว่าลูกสาวจะมีคนรักทั้งที่เป็นคนบ้าเรียน บ้าทำงานอย่างหนัก จนมารดาของเธอต้องจัดหาหนุ่มๆมาให้ลูกสาวทำความรู้จักบ่อยๆ ทว่าน้ำผึ้งก็ไม่คิดจะออกตัวเพื่อคบคบหากับใคร มาดูอีกครั้ง ลูกสาวก็มีหนุ่มๆพร้อมครอบครัวของเขามาสู่ขอเสียแล้ว การสู่ขอเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องสินสอดทองมั่นไม่เป็นปัญหา เพราะทางครอบครัวของน้ำผึ้งก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกอะไร พวกท่านมีสมบัติเดิมอยู่ก่อนแล้ว แต่รักการทำอาหาร จึงเปิดร้านอาหารเล็กๆแนวของครอบครัว ซึ่งผลตอบรับที่ได้ก็คือโต๊ะเต็มทุกวัน และต้องจองล่วงหน้าหากเป็นวันศุกร์เสาร์ เพราะวันอาทิตย์เป็นวันปิดพักผ่อน ถูกใจคริสติน่าเขาละ คราวนี้อยู่ประเทศไทยหลายวัน เพราะชอบอากาศชอบอาหารและวัฒนธรรม ส่วนเรื่องฤกษ์แต่งงาน จะมีงานแต่งงานแบบไทย ช่วงหน้าร้อนที่จะมาถึงนี้ และไปจัดกันอีกครั้งที่ออสเตรเลีย และครั้งนี้จะเป็นงานใหญ่ เพราะมีแขกกิตติมศักดิ์ของคริสโตเฟอร์เข้าร่วมยินดีกับคู่บ่าวสาวเยอะเป็นพิเศษ คริสโตเฟอร์ได้หยุด สองถึงสาม วัน เขาจึงอยู่เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดของคนรักที่อยู่ทางชานเมือง เธอพาเขามาเที่ยวริมเขื่อนสวยๆ เพราะเขาคงจะเบื่อทะเล ชอบไหมคะ เธอเงยหน้าขึ้นถามเขา หลังจากจับมือกันเดินเรื่อยๆ เพื่อดูบรรยากาศสวยๆ อากาศสดชื่น มาสักครู่หนึ่งแล้ว ชอบจ้ะ เขาตอบด้วยรอยยิ้ม ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าเราจะผ่านอะไรอะไรมาด้วยกันมากมาย เขาพูดออกมาพลางมีสีหน้าที่มีความสุขก่อนจะเหนี่ยวเอวบางมากอดไว้ เธอวางมือบนอกของเขาที่ผ่านมาเธออาย เธออาจจะเขินเขาอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้เธอมีแต่ความสุขและสบตาสีฟ้าสดใสนั้นด้วยความรักใคร่ ผมไม่เสียใจเลยสักนิดที่ข่มขืนคุณในวันนั้น เขาบอกยิ้มยิ้มทำเอาคนถูกข่มขืนทำหน้าบูด หมายความว่ายังไงคะ เขาหัวเราะ ในลำคอ ก็อย่างที่เห็นนี่ไงล่ะ ผมได้รู้จักคุณและได้รักคุณ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความรัก และเธอก็รับรู้ได้ถึงมัน เขาสูดจมูกลึกๆก่อนจะสบตาเธออย่างอยากรู้ แล้วคุณล่ะ สวีทฮาร์ท คุณไม่เคยบอกรักผมเลยนะ เธอทำปากยื่นนิดๆ เหมือนสาวน้อยเอาแต่ใจ แต่แก้มเริ่มมีสีเลือดนิดๆ เหมือนจะเขิน แต่เขาไม่ยอมให้เธอทำเช่นนั้นแน่ บอกผมให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคนดี เขาขอร้อง ทำเสียงออดอ้อนอย่างน่ารัก จะถามทำไมคะ เรื่องแค่นี้ก็น่าจะรู้ เธอทำท่าทีงี่เง่าใส่เขาเสียอีก นะ ผมอุตส่าห์บอกรักคุณทั้งที คุณก็ต้องบอกบอกรักผมบ้างสิ มันเป็นธรรมเนียม ไม่บอกจะถือเป็นเรื่องเสียมารยาท รู้ไหม คนขี้ตูบอกอย่างไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ค่อยมีมารยาทนะสิคะ เธอบอกเสียงงอนตุ๊บป่อง ทำเอาคนอยากฟังรีบกอดเธอไว้อย่างแนบแน่น ชนิดแทบจะก้มลงจูบเธอให้อับอาย แม้จะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน เพราะยังไม่ใช่ช่วงเย็นที่ผู้คนมักจะมาออกกำลังกายหรือมาเดินเล่น แต่เธอก็ไม่อยากเป็นที่สนใจไปมากกว่านี้ งั้นก็ไม่ปล่อย เขายังคงมีสีหน้าออดอ้อน และกระชับกอดเอาไว้ เธอทุบอกเขาอย่างไม่จริงจังนักก่อนจะพ่นลมหายใจออกมาและค้อนเขานิดๆ ก้มลงมาสิคะ เขากลั้นยิ้มจนปวดแก้ม ทำเหมือนงอนแต่ก็ยอมก้มหน้าลงมาแล้วเอียงหูให้คนที่ปัดป้องมือกับปากเพื่อกระซิบบอก ฉันรักคุณค่ะคริสโตเฟอร์ มันชื่นใจคนฟัง ทว่าเขา ยังคงกลั้นยิ้มต่อไป น้ำผึ้งขยับตัวมองใบหน้าของเขาที่ยังดูบึ้งตึง โดยหารู้ไม่ว่าเขากำลังกลั้นความดีใจจนสุดกำลัง ฉันบอกรักคุณแล้วนะคะ อุ๊ย เธอตกใจ เพราะจู่ๆเขาก็ก้มลงหอมแก้มเธอ ดังฟอด อืม ชื่นใจ เขาหอมอีกฟอด ริมฝีปากสีชมพูระบายไปด้วยรอยยิ้ม เขาทั้งดีใจและมีความสุข ตลอดมาเขาเป็นฝ่ายสร้างเรื่อง แม้แต่เรื่องแต่งงานหรืออะไรๆที่เป็นเขาที่เป็นฝ่ายขอ จนเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าทั้งหมดที่เขาทำลงไป เธอจะมีใจให้เขาบ้างหรือไม่ แต่วันนี้เธอก็บอกรักเขาแล้ว ผมคิดว่าคุณจะไม่รักผมซะอีก เขาบอกอย่างอ่อนอ้อน แต่เธอก็แอบค้อนเขา ไม่รักแล้วจะยอมแต่งงานด้วยทำไมล่ะคะ คนบอกยังคงขวยเขิน และเธอก็เริ่มอึดอัดเพราะเริ่มมีคนมาจอดดูความงดงามของสถานที่ และไม่วายสนใจคนที่มาถึงก่อน ปล่อยเถอะค่ะ ที่นี่ประเทศไทยนะ พวกเราไม่ค่อยทำเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะ แต่ผมอยากทำ แล้วก็จะทำเดี๋ยวนี้ด้วย เขาบอก แล้วเชยคางเธอขึ้นมา เพื่อประทับจุมพิตที่แสนหวานบนริมฝีปากสีชมพูระเรื่อ ความหอมหวานของจุมพิตไม่เท่ากับคำมั่นสัญญาของชีวิตคู่ ที่เขามีร่วมกันกับเธอ ชีวิตนี้ที่เขามีเธออยู่คือพรอันประเสริฐของเขา โชคดีเหลือเกินที่เขาได้มีสิ่งพิเศษสิ่งนี้ โชคดีที่เขาได้เจอคนที่แสนพิเศษ ความรักประกอบกับความเข้าใจอยู่บนรากฐานของคำว่าครอบครัว งานแต่งงาน สินสอดทองหมั้นมันก็แค่ส่วนประกอบ แต่หัวใจต่างหากเล่า หัวใจที่จงรัก ซื่อสัตย์ต่อกันคือสิ่งที่จะอยู่คู่กันตลอดไป อวสาน จบแล้วนะคะ บทพิศวาสรักษาใจตอนที่สามสิบเนาะ ก็เป็นตอนจบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยเนาะ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป เรื่องหน้าจะเป็นอะไรตามฝากด้วยนะคะ รักนะคะ คุณรักษาสวัสดีค่ะ